หลวงพ่อดำ อินทสโร วัดตาลบำรุงกิจ อำเภอดำเนินสะดวก จังหวัดราชบุรี ถ้าพูดถึงชื่อหลวงพ่อดำ น้อยคนนักในลุ่มน้ำแม่กลองที่ไม่รู้จัก เพราะท่านเป็นเกจิที่มีความเก่งกาจแบบที่หาตัวจับยาก มีลูกศิษย์มากมาย มีผู้คนมาขอเรียนวิชากับท่านอยู่เสมอ และเหรียญของท่านถือเป็นเหรียญพระสงฆ์เหรียญแรกของเมืองไทยที่ไม่ใช่เหรียญตาย ปัจจุบันนับว่าเป็นเหรียญที่หายากมากเหรียญหนึ่งเลยทีเดียว และเนื่องจากท่านเป็นคนผิวดำ ทำให้คนเรียกท่านว่าหลวงพ่อดำ แต่บางคนก็เรียกหลวงพ่ออินตามฉายาอินทสโร ท่านเป็นคนมีนิสัยใจคอกล้าหาญมาตั้งแต่เด็กๆ บิดาจึงนำไปฝากเรียนหนังสือไทยและขอมที่สำนักวัดตาล เนื่องจากพระอาจารย์เล็กเป็นญาติทางบิดาและเป็นครูที่ดุมาก กวดขันนักเรียนจนเป็นที่เกรงกลัว หลวงพ่อดำได้อุตสาหะเล่าเรียนด้วยความขยัน ทำให้พระอาจารย์เล็กเกิดเมตตาจิต ถ่ายทอดวิชาความรู้ต่างๆให้จนแตกฉาน พออายุได้ สิบหก ปี จึงได้บรรพชาเป็นสามเณรที่วัดตาล และศึกษาพระธรรมวินัยจนอายุครบบวช ก็ได้อุปสมบทที่วัดตาล ได้อยู่ศึกษาวิชากับหลวงพ่อแดง วัดจันทคาม พระสมุทรทอง พระอาจารย์เล็ก และเกจิเก่งๆอีกหลายท่าน ต่อมาได้ออกธุดงค์กับสหธรรมิกคือพระอาจารย์อ้นวัดบางจาก ได้ออกธุดงค์ไปทั่วประเทศ ฝึกพลังจิตจนกล้าแข็ง ได้พบกับพระอาจารย์เก่งๆในป่าลึก และได้รับการถ่ายทอดวิชาต่างๆมากมาย นอกจากนี้ท่านยังเสาะหาตำราเก่าๆเอามาศึกษาฝึกฝนด้วยตัวเองอีกด้วย ในระหว่างที่ท่านได้ธุดงค์ไปนั้น ไปถึงที่ไหนก็ได้ช่วยเหลือชาวบ้านในการก่อสร้างวัด สร้างสาธารณประโยชน์ต่างๆณที่นั้น จนท่านมีชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่เคารพนับถือ เครื่องรางของขลังของท่านโด่งดังมาก มีคนมาขออยู่เป็นประจำ ซึ่งใครมาขอท่านก็ทำแจกให้ไป โดยเฉพาะตะกรุดมหาอุดโด่งดังมาก มีคนเคยถูกลอบยิงแต่ไม่เป็นไร และเหรียญปี สองสี่ห้าเก้า ถือเป็นเหรียญพระสงฆ์เหรียญแรกของเมืองไทยที่ไม่ใช่เหรียญตาย เป็นเหรียญประสบการณ์สูง เด่นทางด้านคงกระพันชาตรี แคล้วคลาด และเมตตามหานิยมดีมาก ต่างเป็นที่ต้องการและสอดแสวงหา แต่ปัจจุบันหายากมากแล้ว ท่านมรณภาพในปีพศ สองพันสี่ร้อยหกสิบหก สิริอายุ แปดสิบเอ็ด ปี พรรษา หกสิบเอ็ด ฝากกดติดตามกดหัวใจเพื่อที่จะได้รับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครนะคะ และสำหรับคนที่ต้องการเช่าบูชาพระเครื่องพระแท้ กดลิงก์หน้าโปรไฟล์ หรือมาที่เพจ Facebook และเว็บไซต์ Thaprachan ร้านพระเครื่องคุณเบญได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ